<laughs> เกม <laughs> สนุกกับเวลาแซวแฟนคลับที่ชอบบด <laughs> หรือว่าแบบแฟนคลับที่มีคามิหลายคน คือหนูรู้แหละว่าเขาก็คามิเราแหละ แต่เขาก็คามิหลายคนด้วย แล้วแบบแกล้งแซวเขาอะไรเงี้ย ชอบชอบ สนุกดี เคยส่องไอจีจาก ดี เอ็ม ไหม มีแบบที่แบบคุ้นๆว่าคนแบบเห็นรูปโปรแล้ว เอ้ย คนนี้ใช่แฟนคลับคนนี้หรือเปล่า แล้วก็กดเข้าไปดู เพื่อดูว่าเห็นหน้าที่ใหญ่ขึ้น <laughs> ว่าใช่หรือเปล่า อ๋อ ใช่ ก็มี พี่แก้วไลฟ์กับบาย บายบายจ้า ไปเลยจ้า นี่ แล้วชื่อ ชื่อ ชื่อเขียนมาปันด้วยนะ นี่ บอกแล้ว คามิคนเดียวมันไม่มีอยู่จริง <laughs> ถ้าอ่านแล้วเครียดก็ไม่ต้องสนใจนะเธอ มันไม่เครียดทุกคนมันหงุดหงิด ทุกคนก็รู้ว่าหนูเป็นคนขี้หงุดหงิด <laughs> แค่ยิ้มเฉยๆ <laughs> เกม <laughs> สนุกกับเวลาแซวแฟนคลับที่ชอบบด <laughs> หรือว่าแบบแฟนคลับที่มีคามิหลายคน คือหนูรู้แหละว่าเขาก็คามิเราแหละ แต่เขาก็คามิหลายคนด้วย แล้วแบบแกล้งแซวเขาอะไรเงี้ย ชอบ ชอบ สนุกดี ชอบเวลาเห็นแบบแฟนคลับเกม <laughs> ซึ่งแฟนคลับก็บอก ถามกูสักคำไหมกูไม่ได้ชอบนะ <laughs> แต่ว่าสนุกดี หนูชอบ บอกให้รู้ <laughs> คือแกล้งไม่ได้คิดจริงนะ ไม่ได้หมายถึงว่าโกรธจริงหรืออะไรจริง แต่แกล้งเฉยๆ ชอบสนุกดี อ้าว กลับมาแล้วเหรอพี่ ไม่ไปดูพี่แก้วแล้วเหรอ <laughs> จำชื่อแอคได้ เห็นปันปันปัน <laughs> นั่นคือขนาดขนาด general election ยังมีคามิเจ็ด ใช่ ปันเคยเกมไหม ไม่รู้อ่ะ น่าจะเคยแหละ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด